I know life ain't always fair.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกบซีฟู๊ดนะคะ ที่คลองโคลนนะ อาหารมาเต็มโต๊ะพร้อมเสิร์ฟแล้วตอนนี้หิวมากๆเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเนาะ เป็นปูนึ่ง ปูไข่นึ่ง ขอลองอันนี้ก่อน ดูไข่เขาซะก่อนทุกคน น่ากินมาก ชิมเนื้อกันดูนะ นึ่งใหม่ๆสดๆเลยอะ แบบร้อนๆ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดนัวๆแซ่บๆชิม อือหือ ปูไข่ดองนะคะ ดูไข่เขาสิ น่ากินมาก เติมน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปหน่อย ขออภัยนะคำนี้ถ้าทำให้ใครหลายคนหิวนะคะ ดี ไปกันอย่างต่อเนื่อง เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบ มาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งนะคะ ปลาหมึก ผัดกระเทียมโทน อร่อยเหมือนเดิม ต้องกินกับข้าวสวยถึงอร่อย หอยลายผัดฉ่าหอยลาย
ไอรอด
หอยหลอดผัดฉ่านะคะคำนี้เขาคำใหญ่ๆเลยนะ เข้มข้นถึงเครื่องแล้วก็ อร่อย ปลาทูต้มยำนะคะเมนูนี้ ชิมน้ำกันก่อน เปรี้ยวๆหวานๆนะคะเมนูนี้แต่อยากได้ให้มันเปรี้ยวกว่านี้อีกอะ ปลาทูแดดเดียวนะคะ อร่อย เราต้องรีบกินแล้วก่อนที่อาหารจะเย็นนะคะทุกคน อิ่มเรียบร้อยนะคะกบซีฟู้ดค่ะเบ็ดเสร็จแล้ว 1,830 บาทเนาะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปด้วยนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ